สวัสดีครับผมที่นี่เกม Someone Outside นะครับ เป็นเกมสยองขวัญอินดี้อีกแล้วนะครับมันสั้นนะ สั้นจริงเปล่า <laughs> ไปครับไปดูดีกว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะมันจะเป็นคนบุกบ้านปะ เรื่องเหมือนกันนะ ไป ดูดีกว่าว่าเรื่องเกี่ยวกับ โอ้วันนี้มันช่างยาวนานเหลือเกินที่ควรจะกินสักอย่างแล้วสินะ กลับไปจากทำงานแน่เลย เฮ้ยก็ตอนกลางวันนี่นะ ก็ไม่น่าน่ากลัวปะ อ๋อมีพิซซ่าที่ทิ้งไว้ โอ้โหเสียงกินแม่งโคตรกรอบพิซซ่าอะไรวะเนี่ยบางกรอบยังไงอร่อยจังเลยอ่ะช่วยกันทำความสะอาดบ้านซะหน่อยดีกว่า อู้ช เอาอีกเชี่ย นี่เป็นแมคโดนัลด์เหรอเนี่ย เออพี่ครับผมเห็นนะพี่นะ พี่มาทำไมอ่ะ เกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเปิดมาก็อะไรเนี่ย กูไม่ออกมาข้างนอกเด็ดขาดอะบอกแค่แหละ อยู่ที่เดิมเลยน่ะใครมันจะออกไปปะ จะบ้าเหรอ เปิดประตูไม่ได้เหรอ อ๋อเปิด E นะครับเปิดได้อ่าเหี้ยยังอยู่ที่เดิมเฮ้ยฮัลโหล โหล อ้าว ไฟฉายอย่างนี้จำไว้โอเค อุ้ย ถังขยะทิ้งขยะไปแล้วฉันเหนื่อยจังเลยฉันควรนอนดีกว่านอนดีกว่าใช่ไหมวะ เมื่อกี้บอกว่านอนหรืออาบน้ำวะ ไอ้ เดี๋ยวก่อนนะ บ้านอะไรไม่มีห้องน้ำ กูถามจริงห้องน้ำมึงอยู่ไหน นอน มึงไม่ห้องน้ำเหรอบ้านมึงเนี่ยอาบน้ำไงวะ กด G เพื่อ get up หลับแล้วไม่ไม่ยอมหลับครับตื่นทำไมก็ไม่รู้ อยากหิวหิวน้ำจัง หิวน้ำเหรอ กินโค้กซะเลยแล้วกัน เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ฝันเหรอ แล้วกูต้องไปไหนอะ ไอ้เหี้ยเป็นผีมิกกี้เมาส์เฮ้ยมิกกี้เมาส์อะไรมันไม่ใช่เป็นผีแมคโดนัลด์ ไอ้สัส ไปต่อเลย จะมาเก็บขยะใหม่เนี่ย ไอ้แมคโดนัลล์ไอ้เหี้ย จะบ้าเหรอเข้ามาบ้านกูได้ยังไงเนี่ย ต้องไปไหนอะเมื่อกี้ เออเรียบร้อย ที่เสร็จแล้ว แล้วไปไหนวะ มานอนนอนต่อครับ ไอ้เหี้ยเกมอะไร นี่คือเกมอะไร นี่คือเกมอะไรก่อนกูจะหนียังไงฮะ กูหนียังไง พูดกับกูดิว่ากูหนียังไง ไอ้สัตว์ ต้องการกุญแจรถอะ car key car key อยู่ไหนวะ car key เหรอวะ เฮ้ยกูโกงไม่ได้เหรอเนี่ยนี่คือกูโกงไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย car key อยู่ไหน <laughs> มึงบ้าเหรอ นี่นะ car key เจอแล้ว เอามา เฮ้ยติดที่อะไรไปแล้ว เย้ วู้ รอดแล้วครับ เกมที่อะไรเนี่ย โหลสรุปคือแม่งเป็นผีแมคโดนัลล์นะครับไม่ใช่ผีหรอกเป็นคนแมคโดนัลล์แหละเกมแม่ง เกมมันมีแค่นี้แหละนะครับนี่เหมือนเกม Someone Outside นะครับ ผมก็นึกว่าจะเป็นเกมแบบว่าให้เรากลัวนะปั่นประสาทอะไรเงี้ยที่จริงไม่ใช่นะครับ แม่ง บุกมาตรงเลย <laughs> นี่บ้านคนหรืออะไรทำไมบุกมาง่ายจังถามจริงเหอะ ไอ้กินบ้านกูก็มีประตูนะไม่ใช่บ้านกูไม่ได้มีหลุม <laughs> บ้านกูไม่ได้มีหลุมแบบอยู่ข้างล่างมุดขึ้นมามาจากไหนเนี่ยเออช่างมันเถอะ นี่เหมือนเกมนี้นะผมไม่เจอใหม่คลิปหน้าครับเกมอะไรเกมผีหรือเปล่าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ see you เจอกันครับผม บ๊ายบายไปกินแม่กันนอนแล้วกันเอาคืน